กว่าสิบปีที่ผ่านมานะพี่น้องที่อายุห้าสิบกว่าปีคงเคยได้ยินปลาจานยันตระปลาชื่อดังภาคใต้นะครับตอนหลังก็ได้ไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะครับนะเป็นเรื่องเป็นราวและวัดนี้คือวัดป่าถ้ำตลอดเป็นวัดที่มอบให้ปลาจานยันตระนะหลังจากท่านเดินทางไปต่างประเทศนะครับนะเวลากลับเมืองไทยจะมาประจำที่ถ้ำนี้ด้วยนะครับวัดป่าถ้ำตลอดนะครับนะกลางล่างรูปท้ายของปลาจานยันตระที่ผ่านมานี้พระอาจารย์ยันตระมาประเทศไทยหรือเปล่า
มาค่ะ มา สิบสี่ ตุลาวันเกิดค่ะ
มาที่นี่หรือเปล่า
มา มาที่นี่หลังวันเกิดค่ะ
รู้สึกเคยเป็นข่าวนะเป็นข่าวว่าพระอาจารย์ยันตระ
ค่ะแต่ แต่หนูเกิดไม่ทัน หนูโตไม่ทัน
พระอาจารย์ยันตระมา
ก็เลยไม่รู้
มาประเทศไทยแต่ไม่ทราบว่ามาที่นี่ด้วยแต่ว่ามาใช่ไหมเพราะว่าเป็น
ค่ะ มา มาค่ะ ชาวบ้านก็มากันคนก็เต็มเลย
เจอ คือมีผู้ที่ศรัทธาอาจารย์ยันตระนี่ก็มีเยอะอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนมากจะเป็นคนที่ห้าสิบขึ้นไปแล้วเนาะ หรือรุ่นพี่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
รุ่นพี่เนี่ย แล้วก็คนแก่ก็เสีย รอ รอพระอาจารย์ที่สุญญตารามเมืองกาญค่ะ
อืม
รอกันจนบางคนก็เสียชีวิตไปก็มี
โอ้ตอนนี้มีใต้ใต้กินเล่นนิดที่เคยไม่มา
ค่ะ แล้วก็มีมูลนิธิพวกที่ รับเลี้ยงคนแก่ด้วยนะคะ เพราะว่ามีด้วยค่ะที่เมืองกาญที่ถ้ำลิเจียค่ะ
มีด้วยนะ ตอนนี้มีคนศรัทธาอาจารย์ยันตระอยู่เหมือนเดิมเหรอแต่ท่านไม่ได้เป็นพระแล้วนะ
เป็นค่ะ
เห็นแต่งชุดสีเขียวอะ
ค่ะ ค่ะ ก็ใส่ชุดสีเขียวห่มสีกลัด
สีกลัดเถระสมาคมก็คนละเรื่องกันใช่ไหม
เขาก็ไม่ก้าวก่ายอ่ะ
<laughs>
เขาก็ไม่ได้ก้าวก่าย เพราะก็รู้กันอยู่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าทาง ทางที่เขาโจมตีเขาไม่ได้ออกมาแก้ข่าวให้
อย่างนั้นเหรอ
ค่ะ แต่ผู้หญิงที่เป็นคดีต่อท่านก็ออกมาแถลงว่าก่อนเสียชีวิตอะค่ะ แกเป็นมะเร็งมั้ง
อ๋อตอนตอนนั้นพระอาจารย์ยันตะมีข่าวคราวกับผู้หญิงหรือเปล่า
ค่ะก็ออกมา
ชื่ออะไรนะตกลงหลังจากที่มีข่าวแล้วผู้หญิงออกมา
ผู้หญิงคนนั้นเขาเสียชีวิตไปแล้ว แต่ก่อนเสียชีวิตเขาแถลงการให้ว่าไม่ได้เป็นความจริง
เหรอ
ค่ะ แต่เขาไม่แจ้ง
อ๋อ
ไม่ได้แถลงข่าวให้แบบให้คนรู้กันน่ะ แค่เขียนตัวหนังสือเล็กๆในกระดาษใน
อืม
สมุดนิดนึงเอง
คง
หนังสือ
คงเป็นวิบากกรรมของของพระอาจารย์นะนะอากาศดีมากเลยนะครับนะตามหมอเข้มมาสำรวจภายในบริเวณถ้ำตามมาเลยครับ
ค่ะ
โอ้ อากาศดีมากเลย ถ้าเราสังเกต นะนาธงชาติลั่งปลาประธานนะครับนาลมพัดนะสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ครับนี่อยู่ตำบลน้ำตกนะครับนาเรียกว่าวัดป่าถ้ำตลอดนะครับนาจะมีลมพัดเย็นสบายมากนะครับนาภายในถ้ำมันจะทะลุไปข้างล่างนะครับนาข้างล่างนี่คือรูปพระอาจารย์ยันตระสมัยที่ฐานเป็นภิกษุสงฆ์อยู่
สมัยก่อนใช่ไหมที่เขาเล่ากันบอกว่าคนจะเต็มเลยเพราะว่าเขาถวายพระอาจารย์ยันตะเออถวายพระอาจารย์ยันตะค่ะค่ะเขาแม่ชีแม่ชีเล่าให้ฟังแม่ชีเล่าให้ฟังว่าคนจะเยอะมาก
อ๋อที่นี่นะ ว่า เขาถวายให้พระอาจารย์ยันตะ
เขาถวาย ค่ะก็จะมีมันมีสิบสี่วัดอ่ะ
อืม
มีสิบสี่วัดก็นี่ก็หนึ่งในสิบสี่ของวัดที่เขาถวายให้
อ๋อตอนพระอาจารย์ยันตระดังช่วงนั้นก็ถวายให้พระอาจารย์ยันตระ
ค่ะ ค่ะค่ะถวายใน
เขา
ในนามสุญญตาราม สุญญตารามที่อืมอย่างอเมริกาก็สุญญตารามแต่เป็น
อืม วัดเหรอ อ่า ใช่ใช่
ค่ะ แต่ท่านก็จะกลับมากลับมาอยู่เมืองกาญมั้งตอน บั้นปลาย
ตอนนี้ท่านอยู่ไหนนะ
อเมริกาค่ะสุญญตาอเมริกา
อืมก็แต่งชุดเขียวอย่างนั้นเหรอ
เอออย่างนั้นนะ แต่หนูก็ไม่เคยเห็นท่านตอนที่เขาบอกรูปงามรูปงามกันหรอก
อืม
เพราะหนูยังเด็กวูพอหนูแปดขวบแล้วท่านก็ผมยาวแล้วอะท่านก็ผมยาวแล้วก็มีคดีหนูก็ไม่รู้หนูก็ถามท่านท่านก็
อ๋อ
แต่ท่านบอกว่า รัฐบาลเขาว่าพระอาจารย์อะไรแต่พระอาจารย์ก็ไม่รู้
เคยเจอกันป่ะล่ะ
เจอหลายครั้งอะแต่ครั้งแรกที่เจอก้มกราบน้ำตาท่วมหน้าเลยมันเสียใจไม่รู้เสียใจอะไรมันท่วมเลยอะแต่ลูกศิษย์ก็บอกว่ามันปิติมันไม่ใช่มันเสียใจ
ปิติและปิติ
เสียใจเสียใจมาก
แต่ใจที่
เสียใจเสียใจตื้นตันแล้วก็เสียใจ
ตื้นตัน
แต่เสียใจที่ท่านไม่มีโอกาสได้ห่มผ้าเหลือง